ครับสวัสดีครับมื้อนี้นะครับผมหมอแคนเบสก็สิมาเป่า แคนนะครับเป็นลาย ลำเกี้ยวนะครับเกี้ยวก็มีหลายเกี้ยวนะครับ เพราะเป็นสิเป็นเกี้ยวอุบลเกี้ยวสารคามพุทไธสง นะครับ อ่ะจักสิเป็นเกี้ยวหยังก็ฟังเบิ่งครับ